ลักษณะดินบริเวณพื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจและพืชเด่นที่สำคัญของสพข หนึ่งถึงสิบสอง ลักษณะดินส่วนใหญ่ในบริเวณพื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจและพืชเด่นที่สำคัญในภาพรวมของแต่ละภาค ภาคเหนือครอบคลุมพื้นที่ของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต หก เจ็ด แปด และ เก้า ลักษณะดินในที่ลุ่มได้แก่ กลุ่มดินเหนียว เช่น ชุดดินน่าน กลุ่มดินทรายแป้ง เช่น ชุดดินแม่สาย กลุ่มดินร่วนหยาบ เช่น ชุดดินสันทราย พืชที่ปลูกคือ ข้าว ลักษณะดินในที่ดอนได้แก่ กลุ่มดินเหนียว เช่น ชุดดินแม่แตง กลุ่มดินทรายแป้งละเอียด เช่น ชุดดินกำแพงเพชร กลุ่มดินร่วนละเอียด เช่น ชุดดินห้างฉัตร กลุ่มดินร่วนหยาบ เช่น ชุดดินสันป่าตอง พืชที่ปลูกคือ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สับปะรด สตรอเบอรี่ กระเทียม ลำไย กล้วยน้ำว้า กะหล่ำปลี มันฝรั่ง กล้วยไข่ ลิ้นจี่ ส้มโอ มะขามหวาน และทุเรียน ภาคกลาง ครอบคลุมพื้นที่ของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตหนึ่งและสิบ ลักษณะดินในที่ลุ่มได้แก่ กลุ่มดินเหนียว เช่น ชุดดินราชบุรี กลุ่มดินที่มีการยกร่อง กลุ่มดินเปรี้ยวจัด เช่น ชุดดินรังสิต กลุ่มดินทรายแป้ง เช่น ชุดดินหินกอง กลุ่มดินร่วนละเอียด เช่น ชุดดินเขาย้อย กลุ่มดินร่วนหยาบ เช่น ชุดดินสัพพยา พืชที่ปลูกคือ ข้าว มีการยกร่องปลูกไม้ผล เช่น มะยงชิด กล้วยหอมทอง มะพร้าวน้ำหอม ส้มเขียวหวาน ทุเรียน ส้มโอ และลิ้นจี่ ลักษณะดินในที่ดอน ได้แก่ กลุ่มดินเหนียว เช่น ชุดดินลพบุรี กลุ่มดินทรายแป้งละเอียด เช่น ชุดดินกำแพงแสน กลุ่มดินร่วนละเอียด เช่น ชุดดินดอนไร่ กลุ่มดินที่พบชั้นมาว เช่น ชุดดินตาคลี กลุ่มดินลึกปานกลาง เช่น ชุดดินลาดหญ้า พืชที่ปลูกคือ สับปะรด อ้อย ชมพู่ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง และทุเรียน ภาคตะวันออก ครอบคลุมพื้นที่ของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตสอง ลักษณะดินในที่ลุ่มได้แก่ กลุ่มดินเหนียว เช่น ชุดดินฉะเชิงเทรา กลุ่มดินเปรี้ยวจัด เช่น ชุดดินบางน้ำเปรี้ยว กลุ่มดินร่วนละเอียด เช่น ชุดดินชลบุรี กลุ่มดินทราย เช่น ชุดดินบ้านบึง พืชที่ปลูกคือ ข้าว ลักษณะดินในที่ดอนได้แก่ กลุ่มดินเหนียว เช่น ชุดดินท่าใหม่ กลุ่มดินที่พบชั้นมาว เช่น ชุดดินบึงชนัง กลุ่มดินทราย เช่น ชุดดินสัตหีบ กลุ่มดินลึกปานกลาง เช่น ชุดดินตราด พืชที่ปลูกคือ มันสำปะหลัง สับปะรด อ้อย ข้าวโพด มังคุด ลำไย ยางพารา และทุเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครอบคลุมพื้นที่ของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สาม สี่ และ ห้า ลักษณะดินในที่ลุ่ม ได้แก่ กลุ่มดินเหนียว เช่น ชุดดินบุรีรัมย์ กลุ่มดินร่วนละเอียด เช่น ชุดดินเรนู กลุ่มดินร่วนหยาบ เช่น ชุดดินสีทน กลุ่มดินเค็ม เช่น ชุดดินกุลาร้องไห้ กลุ่มดินทราย เช่น ชุดดินอุบล พืชที่ปลูกคือ ข้าว ลักษณะดินในที่ดอน ได้แก่ กลุ่มดินเหนียว เช่น ชุดดินโชคชัย กลุ่มดินทรายแป้งละเอียด เช่น ชุดดินธาตุพนม กลุ่มดินร่วนละเอียด เช่น ชุดดินยโสธร กลุ่มดินร่วนหยาบ เช่น ชุดดินยางตลาด กลุ่มดินทราย เช่น ชุดดินจันทึก กลุ่มดินลึกปานกลาง เช่น ชุดดินจตุรัส พืชที่ปลูกคือ สับปะรด มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อ้อย หอมแดง พริก ปาล์มน้ำมัน ยางพารา และทุเรียน ภาคใต้ ครอบคลุมพื้นที่ของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต สิบเอ็ด และ สิบสอง ลักษณะดินในที่ลุ่มได้แก่ กลุ่มดินเหนียว เช่น ชุดดินระโนด กลุ่มดินเปรี้ยวจัด เช่น ชุดดินมูโนะ กลุ่มดินทรายแป้ง เช่น ชุดดินเกาะใหญ่ กลุ่มดินร่วนละเอียด เช่น ชุดดินสงขลา กลุ่มดินร่วนหยาบ เช่น ชุดดินน้ำกระจาย กลุ่มดินทราย เช่น ชุดดินทรายขาว พืชที่ปลูกคือ ข้าว ลักษณะดินในที่ดอนได้แก่ กลุ่มดินเหนียว เช่น ชุดดินอ่าวลึก กลุ่มดินทรายแป้งละเอียด เช่น ชุดดินตาขุน กลุ่มดินร่วนละเอียด เช่น ชุดดินฝั่งแดง กลุ่มดินร่วนหยาบ เช่น ชุดดินคอหง กลุ่มดินทราย เช่น ชุดดินบาเจาะ กลุ่มดินลึกปานกลาง เช่น ชุดดินสวี พืชที่ปลูกคือ สับปะรด ขมิ้นชัน มะพร้าว เงาะโรงเรียน มังคุด ลองกอง ปาล์มน้ำมัน ยางพารา และทุเรียน